สวัสดีครับผม พบกับ BIG NAPAT นะฮะ วันนี้เราจะมาฟิตเนสกันนะฮะ ที่งาน SheHulk นะครับผม เอาละครับทุกคน วันนี้ Disney Plus Hotstar Thailand นะครับ ก็ได้เชิญผมไปร่วมในอีเวนต์พิเศษนะฮะ ของ SheHulk นะครับ ซึ่งต้องตรวจโควิดก่อนนะครับ เอ ที เค นะฮะ แล้วก็เข้าไปในงานนะครับ เจอครีเอเตอร์มากมายนะครับ พร้อมกับได้ของที่ระลึกสุดพิเศษนะฮะ แต่ที่พีคกว่านั้นนะฮะ เพิ่งมารู้ว่าเขาจะต้องทำภารกิจออกกำลังกายด้วยกันนะฮะ ซึ่งเราไม่เคยออกกำลังกายด้วยกันมาก่อนนะครับ กับครีเอเตอร์ชื่อดังอีกหลายๆคนนะ ก็จะต้องมาลองดูครับ อ่ะ อันนี้ผมซ้อมก่อน โอ้ย ขาขาลอยอีกรอบอีกรอบหนึ่งสอง เฮ้ย ออกกำลังกายเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าออกกำลังกายมากๆเนี่ย อย่ามากเกินไปแต่ว่ากำลังดีเนี่ยกำลังพอเหมาะพอเหมาะก็ชีวิตจะดีขึ้นนะครับผมแข็งแรงนะจ๊ะ ไปไปดู SheHulk แล้วก็ออกกำลังกายกันนะจ๊ะ วันนี้เรามีเทรนเนอร์ชื่อดังอย่างคุณเบเบ้นะฮะมา train ให้พวกเรานะครับ แต่ว่าก่อนจะ train เนี่ยจะต้องเติมพลังก่อนทั้งอาหารน้ำดื่มนะฮะมาเต็มมากเลยครับ คือไม่รู้ว่าจะได้ train หรือได้กินมากกว่ากันเนาะณจุดนี้คืออยากกินทุกอย่างเลยครับ ชีวิตดีๆนิดนึงนะครับ เอาละเดี๋ยวเอาสปาเกตตี้แซลมอนไปกิน อ่า นี่อะโวคาโด toast ไม่ผอมให้รู้ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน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  นี่มันงานกินหรืองานออกกำลังกายนะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
ค่ะ โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวที่มันเป็นไทยหรือว่าเฟิร์สค่ะ วันนี้ดู trailer ไปแล้ว พรุ่งนี้รอชมกันได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ original เรื่องใหม่ล่าสุดนะคะ ให้มา stream Yes ค่ะ นั่งลงเลยค่ะโชว์นั่งลงเลยนะคุยยังเก่งเหมือนกัน
ได้อยู่ยังได้อยู่ ผมตอบผิดตั้งแต่ข้อแรกๆครับ ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ยังเย็ดอยู่ยังเย็ดอยู่
She-Hulk, Attorney at Law, original series streaming Thursday, August eighteenth. Only on Disney Plus.
ว่า สามสิบ นาทีทุกคนยังสวยอยู่นะคะแน่นอนก็เดี๋ยวมาพูดถึง routine วันนี้กันหน่อยนะคะ ก็เบนได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Jennifer Walters นะคะ ก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่จากเรื่องนี้เลยค่ะ Marvel Studio She-Hulk Attorney at Law นะคะ ที่เป็นทนายสาวโสดอายุ สามสิบ บวกนะคะ ที่ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยก็จะมีอุปสรรคมากมายนะคะ ทั้งเรื่องของความรักครอบครัวเรื่องการงาน แล้วก็นางเป็นออฟฟิศซินโดรมด้วยค่ะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ workout ของเรานะคะ จะเริ่มที่แอโรบิกก่อน มาออกกำลังกายเรียกเหงื่อเบาๆกันนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ขวดน้ำวันนี้ทุกคนมีอยู่แล้วเนาะ weight training กันนิดนึงนะคะ สุดท้ายเราจะมายืดกล้ามเนื้อ cool down ขยับอยู่ตลอดเวลานะคะ พักแบบไม่พัก ตามสไตล์ของเรานะคะเริ่มจากยกแขนนะคะ
มาดูรถยกแขนยกแขน
ท้องไว้ตลอดวันก้าวยาวๆมาวินาทีค่ะสามสองหนึ่งแล้วไปกัน ยกขึ้นฮึบ ฮึบ ฮึบ นี่ค่ะ นี่ค่ะมาฮึบ ฮึบเข้ามาเข้ามาเข้ามามาอีกค่ะยกสูงไว้เกร็งไป เออ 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 ต้นแขนนะเฉพาะขวดนะย่อค้างเอาไว้ฮึบ ดีมาก เก่งมากค่ะทุกคนมาขึ้นแล้วลง
โอ้โห หลังฝึกเสร็จนี่เขามี certificate ให้ด้วยนะฮะ คือต้องบอกว่าทีมงานครีเอทีฟมากนะครับผม ยังไงก็ Fit and Firm แล้วอย่าลืมนะฮะ ไปดู She-Hulk กันเห็นเขาบอกว่าดีมากสนุกมากนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่ดูตัวอย่างนะครับ อ่ะ ดูเลย
โอ้ยโทไว้เป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย
ยังคุมได้ไหมความโกรธพุ่งพล่านเกินไหม
ไม่โกรธระดับปกตินี่แหละ
ตอนหลับเธอคืนร่างกลับเป็นเจนปกติได
ต้องปลุ้กกันดังขนาดนี้ด้วยเหรอ
แน่นอนสิไม่งั้นก็ไม่หา นี่คือเส้นทางชีวิตอีกหลายปีที่เธอกำลังจะออกเดิน
Yes
ได้เพื่อนซีเธอคือใคร
นิกกี้
ผ้ายืดต่างหากเล่าผ้ายืดคือเพื่อนซีของมนุษย์ฮัก การเป็นฮักความสมดุลนั้นสำคัญ เธอยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ เยี่ยม
ชัดเจนแล้วว่าฉันเป็นฮักได้ปังมาก
ก็ถ้าเธออยากกลับไปทำงานกฎหมายฉันก็ไม่ว่าเธอหรอก
เขาพูดไปอย่างนั้นแหละ
มีพวกยอดมนุษย์หลุดโลกปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆ เราเลยเปิดแผนกกฎหมายเพื่อพวกเขา และผมอยากได้ She-Hulk มาเป็นโฉมหน้าของแผนก
เจนนิเฟอร์ วอเตอร์
Namaste.
ฉันมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยชายคนนี้เคยพยายามฆ่าญาติฉันบรูซ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เอ้า คนแค่สนเพราะฉันว่าความให้เอมิลบลอนสกี้
คนสนเพราะเธอเป็นสาวแซ่บตัวเขียวตั้งหากแล้ว
เจนออกโรงเลยถอยนี่ชุดโปรดด้วย ฉันไม่ปลื้มด้วยเหรอ
คุณวอเตอร์ส พวกเรารับใช้พลังเบื้องสูงจักรวาลของเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ฉันเป็นนักกฎหมายเราต้องทำตามคัมภีร์
อ๋อ คัมภีร์วิชันติ
ไม่หมายถึงคัมภีร์ประมวลกฎหมายเออสหรัฐ
ไม่ว่าจะชอบไหมเธอก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ลุยเลยจ้า ลองนึกถึงเพื่อนสมัยมัธยม คนที่เฟี้ยวยิ่งกว่าเราคนที่ดูมีเสน่ห์คนที่ทุกคนรุมสนใจ นี่เลยค่ะ
เหมือนฉันจะอิจฉาเลยนี่ฉันอิจฉาเหรอเนี่ย